ทางไปวัดป่ากลางทุ่งเด้อค่ะ
ยาวถังยาวถังเนี่ย ยาวถังดำเด้อเอาถัง
ไปกราบสรีระสังขาร
เคยไปเบิ่งถังดำ หกล้าน
หลวงปู่
ในถังดำเงินจะประมาณประมาณสี่สี่สิบกว่าล้านเพิ่นเอาไว้เลย
ยังยัง หลวงปู่หลวงปู่
ใจแน่มันว่า เขาอยู่ข้างบนตัวอยู่ข้างใต้
หลวงปู่
ไม่
ใจง่ายๆให้เขาไปโจมมา
ฮะ
ไม่
โลด
หลวงปู่
ไม่
เขาไปน้ำเขาเด้อ
ไม้ หลวงพ่อไม้
ไม่ลงมาไม่นะไม่
ทองไม้
หลวง หลวงพ่อ
ทองไม้
ทองไม้
สายยาเราอย่าง
ใช้ยานี่ลืมแล้ว
อีหยังนี่ล่ะ
สายยาจะบนบนบนอ่านที่
มีมีอยู่
ก็เอาดอกใช้ยา
มีมีโยโย่โยโย่น้ำอยู่นี่ล่ะ
หลวงปู่ไม้กันแล้ว
จ้าหลวงปู่ไม้เด้อค่ะ
ใช่หลวงปู่แฟบก็ได้
ไปกราบสรีระสังขาร จักพรรษา
แสดงว่าฝนบ่ตกเนี่ย
สี่สิบเจ็ดพรรษา
สี่สิบเอ็ดพรรษา
เจ็ดสิบห้าปี
เจ็ดสิบห้าปีเลขเจ็ดสิบห้ามาอีกแล้วเด้อค่ะงวดนี้พี่น้อง
คนสี่สิบเจ็ดเลย
สี่สิบเจ็ดพรรษา
สี่สิบเจ็ดพรรษา
เจ็ดสิบห้าปีอายุ
อายุเจ็ดสิบห้าปี หลวงปู่ไม้ละสังขาร
มหาเถระแล้วเถระ
พระมหาเถระเนาะ
เถเล่เนี่ยก็หมายถึงว่ารุ่นยี่สิบพรรษาขึ้นไป พระ มหาเถระ
หรือเจอเจอ
มหาเถเร
มหาเถ เรปมาเทนะ
ก็ ก็แสดงว่าสี่สิบพรรษาขึ้นไป
รีวิวทางไปวัดเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเผื่อบางท่านมาไม่ถูกเด้อ
ถ่ายของงัวพร้อมตอนนี้ถ้าเห็นของงัวแม่นรถ
อยากเพื่ออยากมากราบ
พระเทเล่ให้อยู่พระเทเล่คือพระไปบิณฑบาต
อ่าสรีระสังขารหลวงปู่ไม้
ออกกล้องแน่พลัง
อ่า
ออกได้นะ
เออ
ระวังให้ดีเด้อ
กล้องคอยสิถือตัดนะ
ไล่สดออกไปเลยได้หันตัดบ่ได้ได้หันเอาคู่บ่าคู่มาพี่เลยบ่
โอ้หัวหน้าคือ
โอ้ลัดทางคักนะ
ไม่ยังนี่ มันจะมาจอดเสียไฟนะ
แต่ทุกอย่างเป็นหลัก
เอาข้างหลัง มันมันเปิดอะไรครับพี่เปิดอะไรพี่
ผม
โอ้ย
เสียวเขาเสียวเขาไปให้เพิ่น
เขาเขาไปลงขั้วประตูแรกขวามือเลยครับประตูต่อไปเป็นมอง
อืม บ่สิเอาเงินไปให้เพิ่นนำแล้วก็สิกลับ
เขาบอกให้ผมมันบอก
บ่
ไอ้
ทำงานซะก่อนจังได๋
ว่าอาสาธุ
มีเงินมีทองหลายแล้วยังสิเอาไปเฮ็ดหยังเพิ่นบ่มีอะนะ
ลูกน้องถามหาแต่ อาบผู้เดียวเด้แล้วสู่เบิดมัวให้แต่เล่นอาบเห็นผู้ไป
คือว่าเพิ่นก็ลงไปปิดไมค์นะ นั่งเฉย
อ่านี่เด้อค่ะรีวิวทางไปวัดกลางทุ่งเด้อค่ะ วันวันอาทิตย์วันอาทิตย์
ที่ยี่สิบสี่
วันอาทิตย์
วันที่สิบหกเด้
ที่ยี่
ลงอุโบสถ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เนาะ
ประชุมเพลิงประชุมเพลิง
ยี่สิบสี่มาถึง
ประชุมเพลิงวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่เด้อค่ะพี่น้องท่านใด อยากมาร่วมงานก็เรียนเชิญ
แต่เปลี่ยนแปลงเดี๋ยวแจ้งไหม แต่มันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงคือฝนตก ฝนตกบ่เป็นหยัง
ฝนฝนเจ้าตกแล้วค่ะพายุเข้าฮอดวันที่สิบเก้า
อืมมันพายุเข้ามาบอกว่า
พายุ ฤดูร้อนเข้าถึงวันที่
เอ้า บ่มาเฮ็ดอยู่พี่หม่องเดินจอดรถคือไปเฮ็ดพุ่น
อยู่พี่ก็เฮ็ดอยู่เด้
เฮ็ดไว้หลายหม่องค่ะ
โอ้ห้องน้ำตั้งเป็นระเบียบแล้ว
อืมอืม
ค่ะพูนนะห้องน้ำมีห้องน้ำพร้อมเด้อค่ะ
โอ้แสดงว่าหม่องนี้เฮ็ดโรงทาน
อันนี้ที่จอดรถเด้อค่ะตั้งแต่ประตูทางเข้ามี
โอ้
หม่องนี้เฮ็ดโรงทาน
หลายที่เด้อค่ะ
เฮ็ดลงท่านตรงนี้พี่พี่
โรงทาน นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ประตูแรกเรื่องเขาขั้วนะ
ค่ะ
นี่แล้วประตูนี่นะ
ค่ะ
ได้หาบไกลเลย
อืม สาธุปูย่ายหน่อยความบุญนะ
นั่น ประตูแรก
พระสมควรบอกป่วยนะย่ายหน่อยความบุญ
เอาเดี๋ยวหน่อยเอาบุญนำ นี่ลงขั้ว
วัดป่าโพแสงธรรมมารวมงานเด้อค่ะเอาข้าวสารมาถวายโรงครัว แล้วก็มาถวายปัจจัย สวดพระอภิธรรมเมื่อคืนนี้เด้อค่ะ
ลงครัวกลาง
ค่ะ
ลงครัวกลาง นี่แหละได้หลายกว่าหมู่ เขา
โรงทานกลางวัดป่าโพแสงธรรมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ย่างไปเบิ่งไม่รู้กันนะ
มาถวายข้าวสารลง อ่า โรงครัวกลาง อ่าคณะวัดป่าโพแสงธรรมเด้อค่ะ เด้อค่ะข้าวสารมาถวายโรงทานกลางเด้อค่ะ แม่ยิบนะจะว่าลูกใส่เด้อ <laughs> มันสิลืม อืม ค่ะ ค่ะวัดป่าโพแสงธรรมเด้อค่ะ ค่ะ จากวัดป่าโพแสงธรรมค่ะ อืม อืม
เอ้ยกินข้าวกินน้ำด้วยจ้า
มันขาดฝ่าไป อืม อืม เด้อค่ะ จากวัดป่าโพแสงธรรมเด้อค่ะเอาข้าวสารมาถวายโรงทานกลางเด้อจ้าค่ะพี่น้องค่ะ อืม อืม ค่ะ
ไปค่ะ
ไปเฮายางทางพุ่นคุณแม่ คุณแม่เฮาคือว่าไปย่างพุ่น ย่างทางนี่แม่คุณแม่ หาถุงใส่แม่แม่หาถุงใส่เอา อืมนั่นแหละ
เดี๋ยวค่ะน้ำมาจังไม่เอาใส่เตา
อ่า แม่แม่ไปยืนมังนั่นแม่กี่ทายลูกไปนั่งเด้อ นั่งก่อสารน่ะเอออ่ะ นั่งลงนั่นล่ะลูก อืมคุณแม่นั่งลง อ่าหนึ่งสองสาม
เขามาโมน้ำได้คุณแม่เด้อค่ะมาจากวัดป่าโพแสงคำ ผล สาวเขาเหนียวมะโมน้ำแปดเท่าใดน้ำแปดกระสอบ สอบจ้า
ค่ะ อืม เนี่ยเอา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 ถุงใส่เอามาอันนั่นนะเอาตัวดิน
หอยแข็ง สาธุ
อืม
สาธุค่ะ ไม่โม เขาเขารู้ยัง เขารู้ยัง สันมาเจ้าละเด้แม่
นะคะ อืม ไปคุณแม่ อือหือ ค่ะ <laughs> ป้าปูย่างไปนี่ละแม่ แม่ปูย่างไปนี่ละ
ครับไปทางนี้แหละครับไปทางนี้
อืม
ที่เดินวัดเขาน่ะ
จ้ะค่ะ
เป็นลงลงที่ไหน
จะปูย่างไปทางนี้ละ เอิ้นเอาคณะเฮาเด้อลูก อือหือ
ตาเต็ม
ไปจ้ะ
สาธุค่ะ
ตักเถอะ อือหือ
สวัสดีค่ะ
อือหือ
ไม่ยังข้าวหออยู่เหรอ ไอ้จังไร
เด้อค่ะห้องน้ำเพิ่นก็มีไว้เด้อค่ะ พูนน่ะห้องน้ำรวมน้ำใจ สร้างถวายพี่น้องตระกูลยุคตรินปาดเด้อค่ะพี่น้องห้องน้ำเพิ่นก็เยอะแยะเด้อ ไป
แม่
ปูไปทางพุ่นละแม่
เล่นชั่วคราว มัน ส่งเพิ่นคุณแม่เอาเพิ่นนี่ส่ง
ไปค่ะเดินออกข้างหน้าอย่าเข้ากล้องเดินออกข้างหน้าเลย อืม อืม เด้อค่ะ วัดป่ากลางทุ่ง
ป่าโพแสงคำค่ะ
ป่าโพแสงธรรม เอ้ยคุณขึ้นนี้ ผู้การทำบุญวัดกลางคน สาธุ
ได้ข้าวสารได้อย่างมาโมน้ำอยู่เด้อค่ะปูแปดศอก
เออไปแจ้งทางกองในการนะแม่เด้อ
สาธุค่ะ
ทั้งกองในการเพิ่นรับทราบไว้ อืม เออเออสาธุ
วัด วัดกลางทุ่ง เด้อค่ะเมมปูเมมชั่วคราวเด้อค่ะ วันอาทิตย์เด้อเพิ่นจะอ่าเพิ่นจะประชุมเพลิงเด้อค่ะวันอาทิตย์
บอกค่ะสมพ่อยังสูงสุด ยกตา ซึกแล้วก็มาเฮ็ดได้ มาน้ำจัดเรา เมื่อนี้แม่ว่ามาจะพูดเรื่องแม่ว่ามีเงินแม่เลยเงิน เขามาเก็บบูชาลอยนึง เลยคน
ไปเดี๋ยวแม่จะไปบูชาพระไตร
แม่ลงนี่เลยบ่จ้า
อืม อ่ะ ตัวเฮ็ดให้แม่จ๋า บูชาพระไตร
โอ้ลูกทะเบียนนี่แม่เบียน
<laughs> สาธุ
คุณแม่คุณแม่คุณแม่เหรียญเหรียญเหรียญ
เหรียญตกค่ะเหรียญตก
เหรียญตกจากช่องก็อยากไปน้ำสี่สิบบาท
อาทิตย์นี้จ้ะ
มันอยากไปนะ
ลูกถือกล้องลูกรับมือเดียวได้อยู่นะ
เอามันไปรับจ้า
จ้า
เรียนนั่งให้ลูกได้บ่
อ่าค่ะ
ลูกมีบ่อยู่เด้อ
ลูกจ้า
อ๋อเจ้าค่ะโอ้หลวงปู่
ผู้ผลนะคะ
สาธุ แม่
แสงธรรม
เอาหยอดหยอดนี่เลยหยอดตู้เลยแล้วก็รับเลยลูก
ตู้เลยจ้ารอตู้เลย
รับเลยแม่รับนี่เลย
ตู้ก็ได้จะไปลงซื้อก็ได้จ้า
อืม
รับนี่เลยบอกจ้า
จ้ารับเลยรับสองมือลูก เออหนูรับสองมือเด้อเออรับสองมือนั่นแหละลูกนั่นแหละ บูชาพระไตรให้แม่จ๋าเด้อ
หานสวยๆเลย
อืม <laughs> อืมนะ เอาปูเพนรูปรอเนาะ
ปูรูปรอแต่ไหน
แม่นบ่ค่ะโอ้ย
จ้า รูปรอแต่ไหน
จะอ่อนเนาะค่ะ
ยิ้มเปื่อยๆยันละเล่ากันดิ
เจ้าค่ะโอ้ยปูรูปรออะไร
ยิ้มเปื่อยๆเลย
อ๋อค่ะ วันที่ยี่วันอาทิตย์เนาะค่ะประชุมเพลิงเนาะค่ะ
จ้าวันอาทิตย์อาทิตย์ที่ยี่สิบสี่
วันที่ยี่สิบสี่เนาะอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่เด้อค่ะประชุมเพลิงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อืม
จ้า
ก็บ่ไก่ได้ล่ะไก่อยู่ อืม
ปูยิ้มเปื่อย
กราบมารัตนา
ยายน้อยพารวย
ป้าโถ
ยาย ยายน้อยพารวยเจ้าค่ะ
เบื้องหน้ากันพารวยกันเลยเด้อจ้า
อาจา รย์ยายน้อยพารวยเด้อ
จะได้พารวยนะ
จ้าฝากติดตามเด้อยายน้อยสิพารวย <laughs> จ้าหนึ่งร้อยบาทจ้า
ง่ายหน่อย พารวยจ้าโอ้ยร้อยหนึ่งบ่จ้า สาธุจ้า
วาสนา
ไปลูก มาขึ้นมาเลย ป้าแม่ขึ้นไปเลยห้าวมา กราบสรีระสังขารหลวงปู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ กราบสรีระสังขารหลวงปู่ไม้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
บังคับเลย
อ่านั่งเลยเข้ากล้องนั่งเลย นั่งเลยนะแม่ นั่งเลยมานั่งก็ได้ เข้ากล้องละ เข้ากล้องแล้วพี่ ตั้งกล้อง เดี๋ยวจะกดดูให้แม่เอาออกเลย จะถ่ายรูปให้ แม่คูณพร้อมหรือยัง แม่คูณขา หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอ่าเรียบร้อย
คือเราแหละ พอแล้วนะมัน
มือแรง มือแรงอยู่นั่นไหน
ไม่ถามค่ะ
ก็ได้ลูก
ไหนที่เด็ดเนี่ยคุณ กระเป๋าใส่ อันนี้เป็นน้ำเนี่ย ฝากเลยนุช
จ้าค่ะ อันนี้กับกระเป๋าแม่
ปูก็เห็นคนอยู่เด่นปูยิ้มเปื่อยๆปู
มีการแห่งที่สิบ
ก็เห็นคนอยู่เด่นปูยิ้มเปื่อย
กูรู้บ่เคยเห็นเพิ่น
แล้วเห็นบ่หูจักนะ
กูบ่ฮู้จักเพิ่นจ้ะ
ไม่เห็นหน้าเรานี่คุ้นคุ้นอยู่
หมด
ไปไหมไปไหม ไปไหมไอ้คุณถ่ายน้ำเราวะ หันหน้ามาค่ะคุณแม่คะ
ที่ไปยืนได้บัดนี้ ไปยืน
กล้องค่ะหนึ่ง หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
กดออกออกออกจากวิดีโอออก
มา
แม่
หนึ่ง ไม่เป็นวิดีโอ จะไปโลดค่ะ อ่ะคุณแม่คะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ค่ะเดี๋ยวได้เอาใหม่
ได้แล้วป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ทำมาละ
ค่ะอ่าหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เพิ่นว่ากันมีโรงทานมาก็มาแจ้งเด้อ
ค่ะอ่าอ่าภาพนี้สวยคุณแม่คะ
มนุษย์มาเห็นอยากเห็นโรงทานแล้วเด้กู
คุณแม่คะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอ่าสวยค่ะ
มนุษย์มาเห็นอยากเห็นโรงทานแล้วบ่คาดเลยวันนี้
เฮ็ดลงทานกับจองตัวเนี่ย
จองเด้อไหวบอ
วัดป่าโพธิ์แสงธรรม เอาลงหนึ่งบักใหญ่เลย
ตั้งกี่วะปู
นะการเหมือนกูกี้กูขี่เลยแล้ว
นิดเดียวทำอะไร เออมาเลย
เอามาแจก
ยังวันกายาวันอภิพันอภิพินโย เตรียมไว้ ได้ปะ ได้จัดมาเลยเดี๋ยว
ว่าท่านอยากได้ <laughs> ปู่ถามว่าอยากได้บ่
ฮะ
ปู่ถามครูบาเพิ่งกับพระสมควรว่าอยากได้บ่
เดี๋ยว เอาว่ากูจัดไปให้ แกงเลิกกินเลย
เพิ่นพ่นสีเอาเนาะค่ะนี่
เออพ่นเดียว
อืม เดี๋ยวนะจ้ะ
รถจอดที่ไหนบ้าง มองเจ้าบ่
เลย
หลวงปู่บำรุงจ้ะ
จะไปหาเพิ่นนะบ่
ลาไปตัวค่ะพาไปแวะ
<laughs> หลวงปู่บำรุง
พาไปแวะปูเนี่ย
ออกไปยืนขึ้นรถ
วัดป่ากลางทุ่ง เพิ่นอยู่กลางทุ่งอีหลีเนาะนี่
เน่าแต่ว่าป่ากลางบ้าน
วัดป่ากลางทุ่ง
บ้านผมบ่เบิด
<laughs>
บ้านผมบ่เบิดที่มาอยู่เป็นป้าเป็น
ป้าที่กับบ้านนี่ก็ป้าป้าหุ่มวัดที่
เอาเบิดสามบ้าน เอาพอล้านเราไปจอดรถเสียขึ้นไปไกล
วัด จังหวะ
ปกติแลนด์กับบ้านนี่ก็ได้นะ
อ่า
พูดเด็ก ตาโดด จอดไกลเลย มาเนี่ยอ๋อโอ้ แล้วพูดมาพูดยัดให้ผมผมอนุโมทนาบุญน้ำเด้อ ไปหอดเรื่องสองเดียวมา มามา ผมผม โอ้ มาซื้อไปยังฮะ บอก
โจ๊กอยู่แดนพุ่นเจ้าค่ะ
บอกเอาตามเวลาเนาะ
สุดท้ายก็จะขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อค่ะ มันเป็นเด็กวัดมากับกับคณะวัดป่าโพแสงธรรมเด้อ ฝากติดตามวัดป่าโพแสงธรรมที่เพจปู่แสงมณีกิติปัญโยเด้อค่ะขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ